ซ้ำซ้ำซ้ำ เอาเร็วเร็ว เรียบร้อย ซ้ำซ้ำซ้ำ
เข้าอุโมงค์ไปเร็ว
เร็ว เร็ว เร็ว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  โอ้โหเรียบร้อย ไม่ตรงไม่ตรง ไม่ตรงครับไม่เข้านะครับ
ยังไง
ฮะ คุณลูกว่าไงล่ะคุณลูก โอ้ เรียบร้อยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวพ่อเอาให้ต้องมาเอาด้านนี้ก็ได้ลูก เรียบร้อยครับ
อีกแล้ว
โอ้เข้าไปเอาด้านหลังเลยลูกไป เฮ้ยอย่าเข้าไปเฮ้ย เอาไปโยนทิ้งทำไมล่ะ เอาไปโยนทิ้งทำไมอะลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพ่อไปเก็บให้ ไม่เอาไม่เอา เอาเดี๋ยวพ่อเก็บให้นะ ไปไปเอาไป ดูแม่นะพี่แคน โอ้ นู่น โอ้ วิ่ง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 เร็ว เร็ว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  เอาเร็ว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 